คุณนงนุษนี่เอาปัญหาห,าหลักๆเลยคือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ใช่ค่ะผมพูดถูกนะครับพูดถูกนะครับเป็นมานานแค่ไหนแล้วครับเพิ่งเจอเมื่อตอนกันยากันยาปีที่เพิ่งกันยาค่ะกันยาเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วใช่มันมีอาการอะไรครับถึงถึงอยู่ดีๆถึงไปตรวจไปหาคุณหมอปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออกเพราะว่าก้อนเนื้อมันไปไป,ไป,ไป,ปิดเอาไว้ค่ะ มันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมามันจะได้ประมาณทานได้แต่น้าแล้วก็น้ําซุปอะไรพวกนี้ยค่ะปวดท้องถ่ายไม่ออกสงสัยไหมเป็นท้องผูกตอนแรกต้องสงสัยนะใช่ใช่ตอนแรกตอนแรกท้องผูกคิดว่าท้องผูกก็กไปทา<ห>ยาละบายค่ะใช่ไปหาหมอหมอ,หมอก็ให้ยาละบายมาตลอดเลยอืมเสร็จแล้วพอตอนหลังก็อาจารย์เขาก็ส่งส่งตรวจอ่าโดยสวนแป้งอะค่ะอืมค่ะ คือสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วทานอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกมาถ่ายก็ถ่ายไม่ได้สุดท้ายก็คือต้องสวนแป้งเพื่อตรวจใชนะครับสแกนหาใช่ค่ะก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้แล้วก็ส่งหมอสันนะคะอยู่ในลำไส้ใหญ่เลยขนาดอาจารย์บอกไหมครับคือพูดง่ายคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้อาจารย์หมอตอนนั้นบอกว่าไงครับก็ ไม่ได้บอกอาจารย์ไม่บอกเลยคือส่งไปที่สันอย่างเดียวเลยคือให้ไปผ่าตัดเลยด่วนเลยค่ะด่วนเลยใช่แกบอกไหมครับว่าเป็นไม่บอกไม่บอกว่าเป็นมะเร็งนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นเนื้องอกอาจจะเป็นเนื้องอกธรรมดาแต่ยังไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นมะเร็งไม่ได้บอกไม่ได้บอกใจเสียไหมครับก็ตอนนั้นเฉยเฉยเฉยไม่ไม่ไม่คิดแต่ในใจคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นมะเร็งนะแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่าระยะที่เท่าไหร่ ไม่ทราบว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่คือตอนแรกอ่ะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งไหมจนกาะต้องตัดก้อนเนื้อไปตรวจสอบก่อนอ่าฮะ๋อเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจะต้องผ่าตัดออกมาก่อนใช่คนะครับตัดสินใจตอนนั้นก็คือผ่าละต้องผ่าต้องผ่าถ้าไม่งั้นปวดท้องทรมานมากเลยยิ่งทานยาระบายเข้าไปเนี่ยจะทําให้เราปวดมากขึ้นเพราะมันไม่ออกเลยเพราะมันเร่งแล้วมันไม่ออกเพราะมันแน่นขนาดนั้นนะฮะเอาละตัดสินใจผ่าแล้วเดือนอะไรตอนนั้นที่ผ่าครับผ่าประมาณปลายเดือนกันยา สิงหาค่ะสิงหาสิงหานะฮะอ่าประมาณไปแล้วค่ะแลตรวจผลตรวจนี่ประมาณนานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะเพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้ออืมค่ะพอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยอืมก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้บอกระยะที่เท่าไหร่ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบําบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่สามลามไปต่ำน้ําเหลืองแล้วตอนนั้นใจเสียมาก ลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วด้วยชครับตอนนั้นใจเสียมากเลยคือถ้าเป็นมะเร็งระยะคือไม่ลามต่อมน้ําเหลืองเนี่ยก็ยังเฉยๆแต่พอบอกลามไปแล้วเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรานี่สงสัยอยู่สักประมาณปีนึงน่าจะเสียแล้วจะตายแน่เลยต้องตายแน่ๆเลยตอนนั้นโอ้นั่นคิดไปเองเลยคุณหมอไม่ได้บอก <laughs> ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกแต่บอกเฉยๆว่าเป็นระยะที่สามใช่แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาจะต้องทำต้องเคมีบําบัดก็คือีคมีใช่ นะครับมีคอสยังไงบ้างครับก็ของตัวเองนี่โดนแบบหกชุดหกชุดเดือนละชุดเดือนละชุดละห้าเข็มชุดละห้าเข็มใช่หกชุดชุดละห้าเข็มหมายถึงว่าเข้าไปโรงพยาบาลหนึ่งครั้งห้าเข็มวันละเข็มห้าวันอืมแล้วมีโอกาสจะหายไหมครับตอนนั้นคุณหมออาจารย์ไม่ได้พูดเลยเลยคุณหมอไม่ได้พูดอะไรเลยว่าจะหายหรือไม่หายอะไรยังไงไม่พูดครับไม่บอก เราว่าพอพอบอกว่าให้กิโมเนี่ยใจเสียเข้าไปอีกเพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมากครับคุณหมอบอกไหมครับตอนนั้นว่าจะมีขนอะไรบ้างมีคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวแล้วก็ท้องเสียไม่เสียก็ผูกอะไรประมาณเนี้ครับแล้วก็เม็ดเลือดขาวจะโดนกดให้ต่ําลงติดโรคง่ายทานอาหารต้องแบบ ทานอาหารต้องดูต้องดูว่าสะอาดจริงๆผ,ผลผลไม้ก็ต้องเลือกทานคือข้อข้อกำหนดข้อบังคับเยอะมากเลยที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองที่สุดไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อง่ายไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องปิดแมสตลอดภูมิตัวเองต่ำครับอันนี้ก็คือผลที่เกิดจากการรักษาด้วยคีโมซึ่งมะเร็งเนี้ยกับคีโมมันเป็นคําคู่กันเลยมันมีวิธีอื่นไหมครับอาจารย์ครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาตัดก้อนมะเร็งออกเนี่ยนะคะเขาจะกลัวการแพร่ในขณะที่ตัดเพราะว่ามันอาจจะเล็ดลอดเข้าสู่หลอดเลือดไปที่อื่นก็ได้เพราะฉะนั้น mm hmm. สิ่งที่ตามมาหลังจากตัดมะเร็งก็คือต้องทำาคมเพื่อให้แน่ใจว่าได้ฆ่าให้เซลล์มะเร็งที่เล็ดลอดออกไปนี่ให้หมดครับนี่ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ต้องคู่กันอยู่แล้วหรือรถ้าไม่ใช้คีโมก็คือจะต้องใช้หลังสีเพิ่ม แต่โดยปกติถ้าฉายรังสีเพิ่มนี้เขาจะเจาะจงเฉพาะ,ะมะเร็งที่อยู่กับที่เพราะว่ารเราจะฉายไปตรงนั้นเลยครับนะแล้วผลข้างเคียงของคีคมอนีมันจะต้องเกิดอย่างนี้เสมอไหมครับอเจมันผมร่วงค่ะมันเกิดเสมอเพราะว่ามันไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งอย่างเดียวไงฮะครับแต่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเนื่องจากมันแบ่งตัวไวเพราะฉะนั้นมันจะรับยาได้ไวมันก็จะไปก่อน แต่ในขณะเดียวกันยาเคมเนี่ยมันก็จะฆ่าเซลล์ปกติไปด้วยนะฮะเซลลโดยเฉพาะเซลล์ที่มีการแบ่งตัวในร่างกายเช่นเซลล์ผิวหนังเซลล์ผมเซลล์ทางเดินอาหารเซลล์อวัยวะสืบพันธ์อะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้จะมีการแบ่งตัวนะเพราะฉะนั้นผลที่ตามมามันไปยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์นะฮะ เพราะว่ามันไปกดไว้เพราะฉะนั้นผมก็จะร่วงอะไรอย่างเงี้ยคะมีคลื่นไส้อาเจียนมีมีทุกอย่างอ่ะที่ทแล้ว,วแเหมือนแพ้เคโมโีใช่ไหมใช่ค่ะคือบางคนอาจจะเป็นบางคนอาจจะไม่เป็นก็แล้วแต่ความแข็งแรงของร่างกายค่ะเป็นเขาใช้เคโมมากหรือน้อยครนะเพราะว่าขนาดมันจะไม่เท่ากันซึ่งอันนี้จะเป็นอยู่ในความพินิจฉัยของหมอเขาจะใช้ยากี่ตัวอย่างเงี้ยนะคะ คือโดยปกติเขาจะไม่ใช้ตัวเดียวเพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยกลไกลก,าการออกฤทธิ์มันต่างกันเขาก็จะพยายามใช้ยาที่มีกลไกลก,าการออกฤทธิ์ต่างๆที่จะไปฆ่าเซลล์มะเมร็งให้มันแตกต่างกันมันจะได้ฆ่าได้หมดครับซึ่ง,ซ,งซึ่งอาการของคุณดงนุชเองเนี่ยภายนอกไม่เห็นไม่มีอะไรเลยหมายถึงหลังให้คีโมแล้วหรือครช่วงช่วงก่อนให้คีโมก็คือปกติไม่มีไม่มีอาการอะไรที่บอกเลยแต่พอให้คีโมไปไม่ให้มากี่ชุดแล้วครับ สี่แล้วค่ะสี่ชุดแล้ว<ช>นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นยังไงบ้างครับอาการที่ว่ามีผมร่วงอย่างเดียวแล้วก็ท้องเสียนิดหน่อยอืมผมร่วงแต่ว่าชุดที่ให้เนี่ยมันร่วงไม่เยอะครับมันก็เลยเหมือนคนผมบางแต่คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เวียนหัวอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับค่ะ,คะกําลังใจมันอยู่ขั้นไหนฮะพอให้คีโมไปแล้วนี่สี่โดสแล้ว ตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีมครับมารู้จักตอนที่ว่ามีน้องที่ทํางานเนี่ยเขาดูทูช่องแปดเนี่ยอืแล้วเขาโทรมาบอกว่าพี่นุษย์ดูดูช่องแปดเร็วเขาเอาคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมาออกรายการครับค่ะก็เลยดูพอดูเสร็จก็เลยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็ให้สามีมาซื้อที่นี่เลยอืเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอ่าตัวเนี้ย เป็นเพศัา์ทั้งนั้นเลยที่ที่ที่ทำการวิจัยเรารู้สึกเรามั่นใจว่าว่าถ้ากินตัวนี้แล้วเราจะต้องหายแน่เลยถ้าไม่หายเราก็ต้องดีขึ้นกว่ากว่าคนอื่นที่เขาเป็นฮะก็เลยให้มาซื้อแล้วก็ทานพอทานเสร็จแล้วเนี่ยครั้งแรกที่ให้คีโม,มนเนี่ยมันจะเพลียพอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ยมันก็ปกติเลยค่ะไม่ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติเพื่อนเพื่อน,นที่ทํางานก็ยังพูดเลยว่าพี่ไม่เห็นเหมือนคน เป็นมะเร็งเลยเพราะคนอื่นเขาเขาเป็นเนี่ยเขาจะดำเขาจะดำแล้วเขาจะแบบอะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่แต่ของพี่เนี่ยดูดูดีมากเลยเนี่ยไม่บอกเหมือนไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งครับค่ะแล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วยฉายแสงด้วยช่วงฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลยแต่ตัวเองไม่เป็นสักอย่างหนึ่งไม่เป็นอะไรเลยอันนี้คือหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้วใช่ค่ะ เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าเป็นมะเร็งก็อันตรายแล้วนะคีโมก็ขั้นหนึ่งแล้วที่จะต้องผ่านการรักษาทําไมถึงต้องตัดสินใจมาใช้บิมเพราะผมมีเพื่อนที่ที่เป็นมะเร็งเหมือนกันปรากฏไม่กล้าใช้ก็ดูตรงนี้ค่ะว่าผู้วิจัยของบีมเนี่ยเป็นเภัศร,ระดับ อาจารย์ทั้งนั้นเลยคือเรามีศรัทธาแล้วตรงนั้นแล้วเรามีความเชื่อมั่นตรงที่ว่าพอเราดูเนี่ยดูรายการช่องแปดเนี่ยเราเห็นว่าคนที่มาคุยเนี่ยเป็นมะเร็งทั้งนั้นเลยแต่เขาทานเข้าไปแล้วเขาดีขึ้นนะคะครับก็ตัวเองก็งอยากหายอ่ะใครเป็นก็อยากหายทาั้นงนั้นตนัวเองก็เลยต้องยอมทานต้องทานตัวนี้นแล้วคือก็ควบคู่ไปใช่ค่ะได้บอกคุณหมอไหมครับไม่ได้บอกไม่ได้บอกเพราะว่า ผลตรวจเลือดเนี่ยดีทุกอย่างเลยค่ะสูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ยแล้วก็าการติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลยไม่มีเลยใช่ผลอ,ออกมาดีทุกอย่างเลยเอาละเดี๋ยวผมถามประธานนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ป่วยมะเร็งสามารถบินควบคู่กันกับการรักษาของแพทย์ในแผนปัจจุบันได้ไหมครับีโมเนี่ยก็เป็นวิธีการเฉียบพันธุ์ที่สามารถจัดการกระเซลลมะเร็งได้นะค,ะครับแต่ถ้าหากว่ามันไม่จำเพาะเจาะชง มันไปจัดการกับเซลล์อื่นๆได้เพิ่ยิ่งเมื่อเม็ดเลือดขาวถูกจัดการไปด้วยภูมิคุ้มกันของเราก็ยิ่งลดลงไปใหญ่คร,ครับในระหว่างที่เรารักษามะเร็งเนี่ยเราต้องคงภูมิคุ้มกันของเราไว้ตลอดเวลาใช่ไหมเมื่อมะเร็งมันไปจัดการกเซลล์เม็ดเลือดขาวเอ่อถอดคีโมไปจัดการเซลล์เม็ดเลือดขาวนะฮะมะเร็งอาจจะหายแต่ว่าแต่มันจะกลับมาใหม่ กลับมาใหม่ได้ถ้าไม่เลือขาวของเราลดลงไป่อนนี้มันกลับมาใหม่เนี่ยคราวนี้เราจะดูแลยรากแล้วนะจัดก,การกับมันยากแล้วทีนีนระหว่างที่คนที่ทําคีโมทุกคนน่ะไม่เลือดขาวจะตกรปริมาณไม่เลือดขาวจะลดเกล็ดเลือดจะต่บนะครับะะผมมีผู้ป่วยโภคจํานวนมากเลยนะฮะที่บอกว่าระหว่างที่ทําคีโมเนี่ยอาการเพลียมากแล้วตรวจเลือดเกล็ดเลือดก,ก็ต่ำล้วเลือดขาวก็ตก แล้วหลังจากใช้ควบคู่กันก็อย่างว่าแหละเขาก็แอบใช้นะฮะผมก็ไม่สามารถจะบอกว่าเออคุณคุณยินพยายามขยันขย,ยอยใ,ใช้นะรเราก็ได้ได้ให้ข้อมูลแล้วเขาก็ใช้นะครับแล้วทุกคนทุกคนนะครับแก้ไขปัญหาอาการข้างเคียงตรงนั้นได้นะครับก็เกร็ดเลือดเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้ผลข้างเคียงซึ่งเกิดจากการทำาคีโมซึ่งทำให้เม็ดเลือดขาวน้อยลงเซลล์ที่จเจริญเร็ว เสียชีวิตลงตายลงม,มันก็ไม่มีครับ,รบมันก็เนื่องจากภูมกันในร่างกายมันเราดีขึ้นการบินของเราผลิตภัณฑ์ของเราไม่เป็นอุปสรรคต่อการรักษาทางการแพทย์ถูกไหมครับผมพูดถูกไหมครัค่ะก็คือว่ามันจะไม่เกิดที่เราเรียกว่า drug interaction หรือ food drug interaction คือบิมของเรานี่เป็นอาหารใช่ไหมค,ครับที่ว่าไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่า อาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่ปลอดภัยที่เราเอาไป,ปาเป็นส่วนประกอบเรารับประทานอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็อาจจะช่วยกันเสริมทําให้ร่างกายแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะฮะอ,อย่างที่อาจารย์พิเชษพูดเมื่อกี้ว่าการติดเชื้อก็จะไม่มีใช่ไหมฮะเพราะว่าร่างกายยังสามารถสร้างเม็ดเลือดขาวได้อยู่นะฮะสร้างเกล็ดเลือดได้อยู่สร้างเม็ดเลือดแดงได้อยู่เพราะฉะนั้นความก็จะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงเหมือนเดิมใช่ไหมฮะจะไม่รู้สึกอ่อนเพลียอะไรเงี้ยค่ะ เอาละคุณองนุชปัจจุบันนี้ให้ไปแล้วสี่ชุดชด้วยกันพึ่งพ่งหมดพึ่งให้ไปเมื่อวันที่หกเนี่ยค่ะครับใช่ร่างกายโดยรวมแล้วรู้สึกยังไงบ้างดีมากดีมากและแข็งแรงคือคือการให้คีโมโเนี่ยมันเพลียจรงิงแต่พอเพลียเสร็จพอเราทานบีมตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเช้ามาเราก็สดใสเหมือนเดิมชื่นเหมือนปกติสชื่นเหมือนเดิมเหมือนปกติคิดไปเองป่ะไม่ไม่ไม่เลยค่ะอันนี้ยืนยันได้ ยืนยันด้วยตัวเองเพราะตัวเองตัวเองเป็นตัวเองทราบครับใจตอนนี้มันฟูเลยใช่ไหมฮะใช่ค่ะดีขึ้นกําลังใจดีขึ้น<ช>เลยใช่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมมีแน่นะะเลยค่ะอ้าวเมื่อกี้ยังบอกเลยว่าอยากตายอยู่ก็ <g ül> ตอนแรกยังไม่เจอบีมเอ่อปัจจุบันนี้บีมยัยงไงครับปริมาณก็ช่วงนี้ให้คีโมจะจะทานสามมื้อละสามแต่หลังจากให้คีโมเสร็จแล้วจะสองเหมือนเดิมหลงนุชใช้น้ำมังคุดด้วยหรือเปล่า ทานเป็นบางครั้งค่ะเป็นบางครั้งคือถ้าร่วมกันจะดีขึ้นใช่ไหมครับคือตามปกติเนี่ยอาการหนักๆเนี่ยเราจะให้เต็มที่เลยนะฮะก็วันละหนึ่งสาซีซีของน้ําครับสูตรของเราแล้วก็แคปซูลครั้งละ3ามแคปซูลสามสามครั้งต่อแต่ถงกรณีคุณนุชนี่คุณนงนุชเนี่ยเรื่องจากสามารถปรับตัวเองรู้ว่า2เม็ดก็พอแล้วก็พออะฮะแต่นี้ถ้าสมมติว่าสเม็ด ต่อครั้งยังไม่พอก็ต้องเพิ่มนิดหน่อยนะครับคุณคุณองนุชได้พิสูจน์กับตัวเองดูไหมครับว่าช่วงของการให้คีโมโดยไม่ได้บิ่มได้ลองดูไหมฮะไม่ลองค่ะไม่ลองเลยเพราะว่าเพราะว่า <laughs> ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าคือที่ผมถามอย่างเงี้ยเพราะผมอยากรู้ว่าความรู้สึกมันต่างกัน,กนไหมระหว่างก่อนกับหลัง แต่ครั้งแรกครั้งแรกยังไม่ได้บีมก็มีอาการเปลียเปลียใช่ไหมคอ่าแหมก็บอกว่าต้องรอครั้งแรกเลยคือโดนชุดแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีมครับค่ะมารู้จักหลังจากให้ชุดแรกไปแล้วคนละเรื่องเลยใช่มันความรู้สึกมันเพลียมากแล้วแบบรู้สึกตัวเองไม่แข็งแรงอ่ะอยากอยากตายอ่ะอืมอืมนั่นคือโดสแรกใช่ใช่ไหมัใช่ค่ะแต่หลังจากพอที่ได้รู้จักบีมรู้สึกมีความสุขในชีวิต แล้วอนาคตเนี่ยจะบอกคุณหมอไหมครับว่าฉันบิมอ๋อเคยเคยบอกแล้วค่ะคเคยบอกเพราะว่าน้องๆที่ทํางานเนี่ยบอกอว่าพี่นุชเขาทานบิมนะอาจารย์อาจารย์บ,บีมอะไรผมไม่รู้จักอืมอาจารย์ก็จะบอกผมไม่รู้จักครับฮะเพราะว่าเคยคุยกับแพทย์แล้วเนี่ยเขาจะไม่รู้จักจริงๆอ่าไม่เป็นไรวันหน้าต้องเชิญอาจารย์คนที่รักษาคุณนุงนุชเนี่ยชวนมาดูด้วย ชวนมาฟังเราด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้มันเป็นความรู้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเป็นวิทยศาศาสตร์ยุคใหม่ละมันมีพัฒนาการในเรื่องของการที่เอาอาหารอย่างที่อาจารย์พิเชษได้เล่าให้ฟังเนี่ยมาเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปแล้วสิ่งที่ร่างกายคุณนงนุษย์แข็งแรงขึ้นได้ก็คือตัวของนงนุษย์เองนะครับมีบีมร่วมค่ะมีบีมร่วม,บ,มบีมร่วมแล้วก็มีกําลังใจอืมค่ะนะครับกําลังใจดีขึ้นแล,แล้วก็อาหารอาหารที่ ที่อาจารย์เคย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 บอกค่ะว่าเนื้อสัตว์เนื้อแดงพวกนี้แล้วก็น้ําตาลครับที่มันเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งอะค่ะต้องไม่ทานเลยอก็ทานเป็นปลาเป็นไก่เป็นผักหรือพวกนี้ค่ะครับก็ลดเนื้อสัตว์ใหญ่ไว้เน,วเนื้อแดงนี่ไม่ทานเลยน้ําตาลอ,อาหารหวานไม่เอาเลยเอาแล้วครับก็อย่างนี้ก็ต้องบินไปเรื่อยๆนะครับใช่ค่ะทานไปเรื่อยๆค่ะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้โรคมะเร็งนั้น อาจจะไม่หมดไปนะแต่ว่าก็<ช>ขอให้อยู่อย่างสงบ<ช>สงบสงบสุขกับเราให้ได้นะ,<ช>นะครับ<ช>แล้วก็มีอายุให้อยู่ถึงร้อยปีกับเราด้วยขอบคุณมากครับ,<ช>บคุณเซ<ช>บ,บอ,บอมือกับคุณนงนุษด,ด้วยครับ